โอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแม่นความพ่อใหญ่พุ่นน่ะเต็มอยู่ทางในค่ะหกเอ้ยเด้อเราเอาได้
เพื่อพุทธคนอันนี้นี่
เด้อเราเอาได้พ่อใหญ่
ไฟ บ้านนะ
เฮ้ยพ่อใหญ่มาเด้อคือเห็ด
ว่า คือพ่นคือเท่นนี่แหละ
บ่โอ้ยมึงเนี่ยพี่น้องโอ้ยเฮ็ดออกในพ่อคนเห็นแล้วพ่อใหญ่ ใหญ่กระดีเติบ ตั้งซุปตั้งแกงยามีหมดแล้วพ่อใหญ่หลายนะ
คนลงนะ
โอ้ย โอ้ยหลาย คุณน่ะอ้อก็แต่พี่ฮอดผู้บ่พ่อใหญ่บ่
โอ้
โอ้ยสุดลำเลยไหมเพลอนี่นะ
โหเรื่องมา
โอ้ย พ่อใหญ่เก็บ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 มาเสียนี่ คุณน่ะมองนี่ก็ปู๊ยเต็มอยู่พ่อใหญ่เอ้ยเดี๋ยวแม่ใหญ่เก็บซอยกันเด้อ อ่อนซ่อนเด้
เอาไปไว้โน่
พี่น้องเอ้ย
ไฟหรือไม่เม็ด
เอาเบิ่งแน่
มันไฟไม่เม็ดนะ โน่
ลายคักลายแหน่อีหลีอันนี้นะ อันนี้ก็พอดีอยู่พอดีซุปพอดีแกง
โอ้ยังไม่ได้นะสุดเนี่ย
คุณน่ะ
โอ้
โอ้
ศิลกรรม
เอาเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเต็มหอนได้เลยเหรอเอาเมดเด้อพ่อใหญ่เอ้ย เฮ็ดเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่มมาให้มาหน้าก็ดิ อยู่แถวนี้ไม่ได้เพิ่มบ่มาเก็บซอยเดียวเนี่ยหลายแห้ง คุณน่ะเต็มอยู่ โคตรบ่เฮ็ดแล้วเนี่ย ไอ้ห้องที่แรกว่าแม่นพ่อใหญ่คิโตะ แล้วประเทศอีหลี พ่อใหญ่กันตาดีได้หกคาบแต่ก็เก็บเห็นเฮ็ด โอ้ยเต็มคุเอาได้พ่อใหญ่เอ้ย คุแล้วยังมีเมดไปเอาเพลือมาซื้อเด้บัดนี้นะ
เอาน้อยเดียวนึงเต็ม
เออ
เมื่อนี้มันก็ให้
เป็นกระสอบพอแล้วพ่อใหญ่เอ้ย
ยามชอบพู้นแล้ว
โอ้ยเอ็ดเลยเด้พี่น้องเอ้ยพ่อนะหุกระเต็มละ ผู้ดีซุปผู้ดีแกงอยู่แกงเสื้อรู้ไหมนี่กระเป๋าไว้หูดับเลยแล้ว หูนะโอ้ หูนะ โอ้ย นี่ลงมากระหมุนแล้ว
หมุนผลเขา
ว่าแม่นพ่อใหญ่คิโตะ กองไว้นี่เนี่ยพี่น้องเอ้ยมีได้เอากระตามานำ โอ้ยคู่ที่สองนะพ่อใหญ่ มันมีได้มองไว้ได้คุณอ่ะโอ้ยยังเป็นสันๆอยู่คุณอ่ะ ตายแล้วค่ะเนี่ย เอ็นเด้อเราเมิดพ่อใหญ่เฮามานี่แล้วค่ะมันยังน้อยโอ้ย
ต้นอ่อนๆบ่เห็นเลยนี่
คักอลีพ่อใหญ่เอ้ย ดึงลากเอาไปไว้เด้อพ่อใหญ่เด้อ
ลากมันไฟมันก็จูดล่ะ
อ้าว คักอลีเด้อ มันออกคักแท้พุ่นน่ะ
เอาส้นมันไปไว้ คือมาแม่นมันละคนขึ้นมา
ฮะ
คนอันนั้นคนเฮ็ดตรงนี้
บ่ ให้มาเลี้ยงงูเลี้ยงควายเขาขึ้นเห็นฮะ
ใครจะกินมาเลี้ยงงูเลี้ยงควาย
โอ้มันอยู่อันนี้ค่ะแม่นมันมีอยู่ครับแต่นี่มันก็เลือละยัง พุ่นน่ะเฮ็ดทั้งหมดเต็มหอนนะ
เขาบ่กินเฮ็ดบ่
ได้สองคู่แล้วพี่น้องเอ้ย
บ้านนี้ก็บ่กินเฮ็ด
โอ้ย เต็มคู่อีแล้วพี่น้องเอ้ยคู่ที่สองกะ พ่อใหญ่ เต็มคู่ไอ้เฮาเลยละเสื้อได้เอาสิเลยมองเลยบัดนี้นะยิกลงบ่
สองคู่แล้วก็พอ
โอ้ยพอไอ้เสลอสิได้มันพุ่นน่ะ
ได้แล้ว
ยังเต็มอยู่ มุนเขาเอาแถวนี้ก็พุ่นน่ะโอ้ย หลายอีหลีนี่นะ มื้อแรงมาเด้อพี่น้องมากินก้อยเฮ็ดน้ำพ่อใหญ่เด้อ พ่อใหญ่ก้อยเฮ็ดแล้วมื้อแรงนี่ โอ้ย โอ้ยเก็บแบบสบายคักอันนี้
เอ้าไปจูดก็ได้พ่อใหญ่มือใหญ่แบบนี้
ไปจูดสิเลยพ่อใหญ่
โพดนะ
จูดโพดบ่
ไฟเฮนี่
มันก็ไฟเฮแล้วบ่โพดน่าก็มีออกบ่พ่อใหญ่
มันบ่มีสอนเลย
โอ้ยแม่ใหญ่ไม่ได้เอาเพลอมาเซอร์ แกเซอร์ห้องเอา โอ้ย ไม่หลายแห้งพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เต็มคุเลอคุ โพดว่าออกคัก มันผัดบาน พ่อใหญ่เรามา พัฒนาแถวนะ เราอย่ามาไถมืออื่นเราไปเห็นเฮ็ด โอ้ยโพดว่าเฮ็ดคัก มือแรงคือพ่อใหญ่ก้อยแบบคักๆ